สวัสดีครับผม พ้อกันกับพ่อไอ้คือเก่าครับผม คลิปนี้สิมาบอกเรื่องเอากิ่งเนาะครับเนาะ เอากิ่งพันธุ์นายจ้างผมสิเอาต้นละข้างละหกกิ่งครับต้นหนึ่งข้างละหกเป็นสิบสองครับ กิ่งกิ่งพันธุ์มันนี่นี่กิ่งนี่ข้างละหกสูงสุดหกไม่ให้เกินหกครับผมสามสี่สองกระไดว่าเป็นยังครับผมเพื่อเดียวข้างละหกครับผมกิ่งเราว่ามัดเสียกครับผมนี่เหลือกิ่งงามๆครับผมเรามัดเสียกพันใส่ลวดครับผมนี่พันใส่ลวดพันใส่ลวดแล้วก็มัดแต่ละนายจ้างเฮ็ดบ่คือกันครับผมกลับมาเฮ็ดงานบ้านเจ้าของครับเริ่มมานี่ครับที่มัดใส่ลวดเส้นล่างเนี่ยเส้นหนึ่งกับเส้นสองครับมัดใส่แล้วก็เกลือให้มันไต่ขึ้นนี่เส้นสามเส้นสี่เส้นห้าครับผมนี่แหละอยู่ในจางผมเวียนเนาะครับเนาะประมาณนี้ครับผมนี่พันใส่ลวดพันใส่ลวดแล้วก็ให้มันมาจดกันได้จดกันก็ได้บ่จดกันก็ได้บ่เป็นหยังครับผมเพราะแต่ว่าเรือเอากิ่งงามๆใหญ่ๆครับผมในจางผมเวียนประมาณนี้ครับผมกลับมาบัดนี้โอ้ใหญ่ไปครับกลับมาบัดนี้ใหญ่เหรอไปซอยงานบ้านอื่นสามมือครับเดี๋ยวกลับมาเฮ็ดงานบ้านเจ้าของแล้วใหญ่ไว้ครับผมการเกษตรแต่ละนายจ้างเฮ็ดกับบ่คือกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อทำคลิปให้ชมครับผมสวัสดีครับผม